สบายดีจ้ากินเ่ากินเผาเด้อสบายดีพี่น้องต้องเอ่นก네็ขอบคุณแม่เมย์ด้อจ้าที่ฝากเงินให้น้องลุงสี่พันบาทฝากหนอวานมีฝากผ่านมานำน้องอนน้อยขอบคุณเ้อจ้าแม่เมย์เด้อให้อันสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยให้เจริญหูเฮืองขึ้นหนับมือหนับเป็นเด้อจ้าเด้อขอบมุขขอบใจหลายๆวันนี้ก็มากินเ่าน้ำกันเด้อจ้าเด้อมามามา ขอบคุณละลายด้ไหมเมเด้อขอบคุณในนำคิดนำใจทีฝากให้ลูกให้ลาน่นก็ต้องดีเนาะเนาะฝากให้เมื่ทุกคนอะไรก็เด้ตำนงหงต้มไก่น้อไม้ต้มแล้วก็แจ่วกะปิ ต้มเป็นโตเลยพี่น้อ,องกี่กินเห็นมันนี่หาแซ่บเหนะเรยบรเอยฮะเร็วเลยอ้าตสาห์ไปเอาอันมันี่พี่น้องเลยเร้วเด้ป่าววะ มาจอเมือนเด้าจ้มาด้จ้าเดอเอฟซี่สกูสุคนกิงเขาที่ย่างเด้เศร้าแล้วใช่รยิงฟินดาเนี่ยตี มาแล้วจ้าพี่น้องมกทุกคนนะจ้าเาราได้โอนเลยโอนนะถูกบ่พออะไรตอเมื่อไว่จะบอกน่ากไม่หลุดบ่พาทางแ้งแล้วเปลี่ยนอี พีพากันเมื่อเวียงจันเนี่ยได้เมื่อสรัมีินอองเลยกวเรจะเทียเท่ยววันเนี้ยเวียงอ่ะกรจะไปเทีย่ยวเวียงจันเ่นเาจะได้เห็นบริได้เห็น้รัมปิน้อง tổng bọc mình tầm ngủ này tin đây cũng sẽ non cho lên nắp mình mang được nắng ngầu như cho mày luôn Mệt. เข well าอ้นก <glorious> ับสิเมือมาหาไซด์หลูกเขาอ้นไปทุละมมัได้อยู่ล้วหอบคุณหอบพี่อยู่แล้วไนเสือกัน้นใส่อะมอดูหัวจะตายหูเหรอหูล่ะมอดูเหมือนเ่็กงเลยนเดยเจ้าเห าากาไปกามาโซ่ปเจะ,เะ,เจะายโหเลยว่ะลบไปลบมาลบมาลบไปอีกเนีอนเมันมัง่ะตายแล้วพี่น้องตายไปหลัวกรแล้วเยวมีเนต้องมาขีดนาุ่ไว้มาเชือกเากระมาเชือกอย่าลบลูหูแล้วกอย่างงานเนู่มาเราันมี่ันนีหันโอ่ก็ตายไปลแล้วละพี่น้อง ก็พี่ยูเห็นจังแต่ยังมี่นั่งในน้อยอันนี้เสือดอกแนมเมืองหนาผัดแนมเมาเมาอยู่ตายไปแล้วบัน้มานั่งเ้าคพี่น้องเบิ่งแล้วนี่ซ้เข่าไปเบิ่งยอดลังแนละ้วข่าไปเบิ่งยอดลังแต่คลิปแรกแล้วเบิ่งมาเบิ่งมาก่อนจะบริเ็ดคลิปนนูกับพ่อแห้งแล้ว ชีวิตเรามาแล้วมันอจจัตคศแสดงเป็นเรื่องกับบุษุัจะเถื่อชีวิตบุไม่ดี่าน,นจากการที่เอาจับสร้างก็ง มีดีในชีวิตเลยมีดีแน่ก็ได้เกิดเป็นคนนี่แหละเอาเงียบสงัดไปผลกับบาดเศร้าก็เศร้าบาดเดียวพี่น้องมึงกินยากมาบาดเศร้าไปจะกินข้าวไปกินเข้าพี่น้องนะไปกินน้องพนช่องไปกินน้า มทีไ่ไกว่าจเห็ดปันนี่สูป,ปันนี่ยังบ่มีอย่างเจ้าเด็ยังได้มาอยู่เพื่อนกับเจ,จ้าจับลูก ข้างนเนยสาวอยู่นะัแมนเ้เนี่ยพิกครอบครัวเนี่ยยย,ย่แล้วเป็นเงินเอาข่าวน้ำข่า,ขาไฟเศร้าเดือนเศร้าเออหายขาอันคาไฟม่แนงเพิ่มอีกสองแสนเศร้าเลาก็ะามแสนไปหาแสนเลยพี่น้องช่วยช่วยกันพี่น้องเว้จะแม่นว่า คนไปสาวมืองอื่นกันบโบเบิดบ้านนี่ดอกเดี๋ยวก็ตามมาอยู่ใกล้อบอุ่นสวากันโอเดือนกันไปลอยพว,วายุน,นี่ค่าไยแพงไี่ค่าไฟค่าน้าแพงอันนี้พี่น้องเลยสองพันกว่าบาทเดือนหนึ่งหัวขาสาวบ้าน ขาไพ่มากาขอจะซุกขาไพ่ขาหน้่มขาแทะแค่ไหนเพื่อหเห็นยัยงเลยชิหุมให้แต่ขาหน้่มขาไพ่เลยพี่น้องมันต้มหัวแซ่บพี่น้นองมันเป็นใหม่ๆนะมันแซ่บสดมันเก่าแค พบ่พาก็ากขึ้นเวียงคุณก็เลยมาหาเพื่อทำเมืกับพวกบอกเพื่อนเล่าันจีมาล่นน้เลือเพื่นบางคนกเล่าคือไปเวียงเมไ,ไปครับ ดางไปหาสารด,ดาวเลยเนาะโอนเนาะอยากไปอยู่ได้อยากไปเล่นอยู่หะองอยากไปพังกับบ่มีธุระยังไปกับศิเพื่อนงินสิซื้อนพระละแห่งหลายเดือนชนเดือนเงินกันไรเงินมาเองเฮียนนีน่เดือดแป๊บนี่เ<ไ>ขาเฮียนอีกอีได้ซื้อสภูงสภาใหา้ขเขาเฮียนอีกนี่น้อย,นอยเ<ช>ด้เนะฮะแต่ประมวลควรตซื้อให้ อย uh, ู่ทาแขกมั่นเล็กหน่อยเขาองเรียนเพื่อเงินกว่าเซโนโอนุตเลยอ่อนเลยเขาองเรียนบ้านเขาใส่เงินพันกี่เราองเรียนเบาก็ได้มาพ่เห็นประวันเราองเรียนแต่ละมือนี่แม่ยุดเงินหายวัวไวัวใส่เงินลีป้ามันเป็นน้ำชังคมอยู่ทั้งที่ที่ใส่เงินอยู่ในโอนของเรียน ได้เกเหรอทำไปให้ม่มูหาสดได้ค่ะค่ะดูมันก็ไม่โสดหรอว่อาอหมู่ได้แต่แทนี้มันเป็นกาสัง,สงคมบนสมุดไปไปโรงเรียนทางผี่เนาะหมู่มาซื้อจุ้ยจุ้ยประทางคุณประเข้าบริกา,ารการซื้โอโบรมันนะ่ะในคู่โงกะเปียกให้กินไป,นไปเสียงเงิน พี่ปัดชื้อมาเลยจ้าทำไมต้ออี่น้องเอาคลิปนี้กันละพี่ละน้องไปก่อนเด้ยจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เ้อจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมน,นช่องลุงนภาแม่เดียนเดียวเลอจ้า ขอบคุณหลายๆท่านจ้าที่ก like, ดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องลุงคนน่ารักล่ะกันลุงนาภาเแมลี้งเดียวคนมาหาใจท่านจ้าบายบายบีายบาย